สวัสดีค่ะ เรียนลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปรับซื้อของมือสอง ทางร้านรับซื้อของมือสองของเรา มีบริการรับซื้อของมือสองทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะ ตู้ เตียงนะคะ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าจะเป็นแอร์ แอร์เก่า แล้วก็จะเป็นทีวี โทรทัศน์พัดลมค่ะ มีอะไรที่ไม่ได้ใช้แล้ว หรือว่าจะเปลี่ยนใหม่ สามารถติดต่อเข้ามาขายให้กับทางเราได้ จะโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หรือว่าจะส่งรูปมาให้ทางร้านตีราคาก่อนได้ค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ทาง ไลน์ ไอ ดี POD หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ทางเราจะตีราคาประเมินเบื้องต้นให้ก่อน ถ้าลูกค้าโอเคนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ